นะคะ เผาเชิงตะกอนค่ะ หลวงปู่เจ้าขา เผาเชิง เขายังมีอยู่เจ้าค่ะ หลวงปู่ทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะเจ้าคะ เพราะว่ามัน เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เฮ็ดบุญจัดงานขึ้นหาไฟมาลงนี่มันได้ทั่ว
โอ้โห เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
บ่ไกลบ่ไกลเนาะ
เออ
นี่ก็ยังออกไปได้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ภาคอีสานจะเรียกว่าเผากองฟอนนะเจ้าค่ะ เผากองฟอนค่ะ ที่ภาคกลางจะเรียกว่าเผาบนเชิงตะกอน ภาคอีสานจะเรียกว่าเผากองฟอนเจ้าค่ะ ก็วางดอกไม้จันทน์แล้วก็น้ำมะพร้าว ล้างหน้าด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ ไม่มีใครเกิดมาแล้วนี่ อยากให้ใครพลัดพรากจากใครนะคะลูก เป็นลูกเหรอลูก
หลานครับ
โอ้ เป็นหลาน ทำไงล่ะลูกเอ้ย เป็นสัจธรรมของชีวิต เข้าใจไหมลูก พลัดพรากจากกัน คือการพลัดพรากจากกัน ที่ชั่วนาตาปี ไม่รู้ว่าถ้าเราตายไปแล้วสวรรค์เราจะเจอจำกันได้ไหม ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เข้าใจไหมลูก ครับ
เอาเวลา 5 โมงครึ่ง 5 โมงตรง ไปบ่ทันจะเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก พระอาจารย์ เราต้องทีหลังพระ หัวใจขาดเลือดเหรอลูกเหรอ หัวใจวายเฉียบพลัน การพลัดพรากจากกัน ไม่ใช่ต้องแก่เหมือนป้าแล้วค่อยตายนะลูกนะ นี่คือสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ เข้าใจไหมลูก เขาถึงบอกให้ทำความดี
เอารถเด้อ รถขับรถของเจ้าเด้อ ท่านใดล่ะสิส่งเพิ่น ครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมในนามตัวแทนของเจ้าภาพก็ขอขอบคุณไปยังท่านประธานนะครับ ท่านอดีต สส. อนุรักษ์ กุศลนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนะครับ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็ทางท่าน